ปีใหม่เนี่ยเขารื่นเริงกันใช่ไหม จริงๆแล้วมันมีมิติที่ลึกซึ้งกว่า นักเรียนทุกคนเนี่ยรู้ว่าวันที่เขาปีใหม่เขารื่นเริงกัน มุสลิมหรือมุมินที่แท้จริงเขาไม่ได้รื่นเริงไปตามเทศกาลต่างๆแบบนั้น แต่มุมินเขาจะดีใจและวันอีดของเขาเนี่ยมีได้ทุกวัน วันอีดมันมีแค่สองไม่ใช่เหรอใช่อันนั้นตามบทบัญญัติแต่ครูกำลังจะพูดในมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้น อีดของเรามีได้ทุกวันอีดวันไหนอ่ะวันอีดมาถึงเราเนี่ยเรามีความสุขไหมมีความสุข และความสุขของมุมินที่แท้จริงมันก็คือวันอีดของมุมินกุลลุเยามินลาตะซีบิฮิลลาฮะฟะซากะละกะอีดุนทุกๆวัน ที่นักเรียนไม่ได้ทำชั่วต่ออัลลอฮ์ วันนั้นแหละเป็นวันอีดของนักเรียนทุกวันที่นักเรียนใช้ไปเนี่ยนักเรียนไม่ได้ใช้ไปในการทรยศต่ออัลลอฮ์จำไว้เลยนั่นคือวันอีดและขอให้เราทุกคนได้ทำทุกวันเป็นวันอีดของเราทุกวันหมายความว่าไงขอเราอย่าได้ทรยศต่ออัลลอฮ์ในทุกๆวันจริงๆลำพังตัวเราเราไม่มีอำนาจที่จะบังคับตัวตนเราถ้าเราไม่ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ อ่านดุอาต้นนี้บ่อยๆหลังละหมาดอัลลอฮุมมะ อาอินนี อะลาซิกริกะ วะชุกริกะ วะฮุสนิอิบาดะติกะ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือฉันสนับสนุนส่งเสริมฉันให้ฉันเนี่ยได้รำลึกถึงพระองค์ในเรื่องของการชูโกตต่อพระองค์และช่วยฉันในเรื่องของการที่ฉันจะได้ทำอามัลอิบาดะห์ในสภาพที่สมบูรณ์ได้ดีงามที่สุดเพื่อพระองค์ แสดงว่าทุกอย่างมาจาก อัลลอฮ์